ครับ เสียงเพราะนะครับ ยังจะไปอีกนะครับเสียงนี่ยังไม่เท่านี้นะครับนก นะ นกจะไปหาเสียงกลางนู่นแหละนก นะครับ รอให้ขึ้นเต็มๆก่อนครับ
อยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับ
ดูครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องดูตัวตนนกตัวนี้ครับพี่น้องนะครับ ดูลายดูลายหน่อยนะครับขึ้นเร็วมากนะครับพี่น้องนกตัวนี้ นะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับพี่น้องแต่ว่า โอ้ทั้งคูครับเมื่อคืน นะครับคูทุกคืนเมื่อคืนผมมาเล่นกับพ่อบัตรนะครับเมื่อคืนมากิน ลาบเป็ดกันนะครับเมื่อคืนก็คูครับผม นะนกใหม่ประมาณถึงเดือนหรือยังพ่อบัตรนกตัวนี้ ได้ไหมได้เดือนหรือยัง
ประมาณเดือนนี่แหละ
ประมาณเดือนครับพี่น้องมันคูตั้งแต่ตอนไหนพ่อบัตร
ขึ้นก่อน เล่
ปั๊บ
นมาถึงเดือนเล่นก่อนเราถึงอาทิตย์2 อาทิตย์ไง
โอ้ประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหมพ่อบัตรเนาะรวมๆนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องดูนะครับว่า มันจะมีทีเด็ดอะไรไหมนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ ก็ดูเป็นแนวทางครับพี่น้องนะเผื่อมันมี ทีเด็ดเนาะเราก็ต้องดูครับผมนะ
เนี่ย
ก็ลองศึกษาดูนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งเนาะ
พร้อมกัน
พร้อมๆกันนะครับแต่ว่าตัวนี้นี่หางหักพี่น้อง ตัวนี้ก็แต่ไม่จัดเท่าตัวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับนกตัวเมื่อกี้นี่คือ ขันอะไรคูอะไรแล้วนะครับเทียบคูเลยนะครับ นะว่าลองเทียบคูให้ดูหน่อยเพราะว่านกไม่ยังไม่นกประมาณเดือนหนึ่งนี่นะครับดูครับดูนี่ครับวิธี นกหวงหางครับนี่นะครับเนี่ยเวลาเขาลงครับ นี่แหละนกหวงหางจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นะครับหางจะไม่หักนะครับนกพวกนี้เวลาเขาเดินเขาอะไรนี่นะครับ นะนี่นก หวงหางแพงหาง เอาหรือเปล่าเนาะ
เอา
ผมมันเห็นผมไหมครับ
อะไรลูก
ประเด็นมัน
อยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ครับ
ดูครับพี่น้อง ครับ
ครับไอ้หลิวครับ
เอาพอแล้วพ่อบัตรประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับ
ฮะ ตัวนี้ก็เอาเหรอพ่อบัตรเอาในผมอยู่ห่างก่อน
ตัว
<laughs> ครับนกใหม่
ไม่เอาเขาขี้เกียจ
ไม่เป็นไรพ่อบัตรนะครับเดี๋ยวจะดูตัวครับผม
พูดยังไงเนาะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและการ ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมนะครับหลังจากที่ ท่านได้ดูคลิปนะครับไปแล้วคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวตนนะครับของนกตัวเนี้ยนะครับที่
ไอ้สายเปย์ไอ้สายเปย์
พ่อบัตรนั้น ต่อมาได้ครับพี่น้องนะครับยังไม่ถึง เดือนเลยครับผมนก2 อาทิตย์ คูแล้วนะครับ2 อาทิตย์นี่คูนะครับจนพ่อบัตรได้แยกมาไว้ในบ้านเลยครับพี่น้องดูครับ ถ้าท่านดูคลิป ที่แล้วนี่มันจะเวลามันลงยืนนี่ครับผมหางมันจะเอาพาดนะครับขึ้นที่คอนเลย นะครับนี่นะครับนกที่ ประเภทนกหวงหางนะครับนกหวงหางนกแผงหางดูครับพี่น้องไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะครับนี่ นี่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 ดูครับนี่นี่นะครับ มันจะลงแบบนี้นะครับถ้าเขาอยู่ตัวเดียวนี่เขาจะ หางก็จะพาดไว้ที่คอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับเมื่อเขาเดินนะครับนี่ นะครับดูลายครับเป็นนก ทรง ปีกล้วยนะครับนกทรงปีกล้วยนะครับนี่นะขึ้นเร็วนกทรงเนี้ยนะครับ นกตัวไม่ใหญ่นะพี่น้องนะครับนกตัวเล็กๆเองนะครับ นะแต่ว่าตามที่ท่านได้ยินเสียงคือ นกนี่น่าจะเสียงนู่นนะครับเสียงกลางนะครับกลางขึ้นไอ้นก เกือบถึงกลางครับพี่น้อง นะครับ กลางลงมันท่านเรียกว่ากลางลงเนาะ เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งเมื่อมันเต็มที่นะครับพี่น้องจะได้รู้ว่านกตัวนี้เสียงอะไรนะครับ แต่ที่หน้าอกตอนนี้เห็นคือเส้นสอมีครับมีปะปลายนะครับเป็นจางๆแต่ว่าเต็มหน้าอกนะครับพี่น้องเต็มหน้าอกแต่ว่าจางไม่เข้ม นะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับก็ นี่ครับเห็นอยู่ครับจางๆนะครับ เทียบคูเทียบอะไรตลอดเลยนะครับเพราะบัตรเทียบให้ดูเมื่อกี้นี่นะครับ ก็ถือว่า ให้ดูลายนะครับพี่น้อง นี่ เมื่อกี้ก็เรียก นะครับดูลายเบื้องต้น นะครับ อาจจะตกใจกล้องนะพี่น้องเนี่ยครับดูครับการ วางหางของนกนะครับโอ้ตัวสวยครับพี่น้องขาก็ไม่ยาวมากนะครับพอดี นะครับ แต่ไม่ถึงกับเตี้ยมากนะครับพอดีครับพอดีเข้าทรงพอดี นะครับหน้าอกก็นูนนะครับนูนนะครับ เพราะว่านกทรงปีกล้วยในส่วนมากจะหน้าอกมันจะนูนไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับมันไม่หน้าอกบานหน้าอกใหญ่นะครับเป็นหน้าอกนูน นะครับนี่ ครับ นะครับหูนะครับดูหูครับพี่น้อง นะครับหูก็เป็น ออกหูช้างให้เห็นเลยนะครับ นูนขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยเส้นสอฝั่งนะนี่ฝั่งนี้ครับเยอะ นะครับเยอะแต่บางๆนะครับแต่รู้ว่าเยอะนะครับ มีเยอะมากแต่ไม่หนา นะครับดูหัวครับหัวเล็กนิดเดียว นะนก ปากก็เล็กครับเล็กสั้นขันเร็วครับนกพวกนี้ นะครับ ผ่านเลยนะครับก็ ดูเป็นตัวอย่างครับพี่น้อง นะ สนับปีก็ ลายใหญ่ นะครับเป็นนกสนับปีกลายใหญ่นะครับอาจจะมืดหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็เป็นนกกุกเดียวนะครับส่วนมากนะครับลายใหญ่นะครับ ส่วนมากเลยนะครับ เป็นนกหนึ่งกุก นะครับชัวร์เลย เมื่อกี้ยังไม่ได้ยินเสียงขันนะครับยินแต่เสียงเรียก แต่ดูแล้วลายใหญ่นี่ หนึ่งกุกแน่นอน นะครับนี่ ผ่านครับผ่าน เดี๋ยวให้พ่อบัตรเดี๋ยวเทียบคูอีกให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะ สุดยอดไหมนะครับ ตกใจกล้องครับพี่น้อง พ่อบัตรเป็นนกกี่กุกนะพ่อบัตร
เดียว
กุกเดียวนั่นเห็นไหมครับนกลายใหญ่นะครับนกลายใหญ่จะเป็นนกหนึ่งกุก นะครับนี่ ก็ถือว่าโอเคเลยครับพี่น้องนกตัวนี้อนาคตนะครับอนาคตนกต่อ นะครับแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าคนเลี้ยงแล้วจะใจร้อนใจเย็นขนาดไหน
ไม่เกินนั้นหรอกว่ามันจะไปสักวันหนึ่ง
<laughs> ไม่นานหรอกเนาะวัดเนาะเอาก็แล้วแต่นะครับผม อยู่ที่นั่นแหละนะครับ นะก็ประมาณนี้ครับผมดูไว้นะครับเผื่อ ได้เจอแบบนี้ครับทรงแบบนี้นะครับเอา ดูตรงนี้มันจะชัดเจนนะครับมันจะสว่างนกก็จะไม่ค่อยดิ้นครับ นะครับ ขึ้นเร็ว
ว่าไปเอาพ่อเนี่ยคุณยอดเลย ลูกมันแบบนี้ ลูกมันเนี่ย โตได้ก่อน